สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ KOH TAO นะคะ เดินทางด้วยลมพระยานะคะ ตอนนี้ก็ถึงเกาะเต่าแล้วนะคะ นี่เป็นทริปครั้งแรกนะคะ พอดีนัดทีมมาทำงานกันที่นี่นะคะ เราก็จะมาเที่ยวเกาะเต่านะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อากาศดีมากๆนะคะ ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ฝนไม่ตกเลยนะคะ แล้วเราจองที่พักที่ KOH TAO Heritage แล้วก็โรงแรมอีกที่หนึ่งที่อยู่ตรงข้ามนะคะ ก็สามารถที่จะเดินลงทะเลได้นะคะ อันนี้บรรยากาศแบบแดดดีมากนะคะ แล้วน้องแมวก็น่ารักมากๆเลยนะคะที่นี่ นี่ก็คือบรรยากาศของวันนี้นะคะ ที่สตาร์จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวชมบรรยากาศแล้วก็ทะเลสวยๆที่เกาะเต่ากันนะคะ เกาะเต่าอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะคะ ก็เดินทางง่ายมากๆนะคะ การมาเกาะเต่าเนี่ยมาได้หลายเส้นทางนะคะ จะนั่งเรือมาหรือว่าจะนั่งเครื่องแล้วก็มาต่อเรือที่สมุยก็ได้นะคะ อ่าอย่างสตาร์เดินทางมาจากหัวหินนะคะ นั่งรถไฟมาลงที่ชุมพรนะคะ แล้วก็ต่อรถ Uber หรือว่าต่อ Bolt Taxi อะไรก็ได้นะคะ มาที่ท่าเรือนะคะ ท่าเรือตรงชุมพรนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหาดทรายรีแต่ฝั่งชุมพรนะคะ แล้วเราก็นั่งเรือมาอีกประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะมาอยู่ฝั่งทรายรีที่เกาะเต่าหรือว่าแม่หาดนั่นเองนะคะ ท่าเรือแม่หาดนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ในช่องคำอธิบายนะคะว่ามายังไงนะคะ ค่าใช้จ่ายในการมาเที่ยวครั้งนี้ หรือว่ามาการเดินทางนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เราเดินทางยังไงนะคะ อันนี้จริงๆแล้วกึ่งๆมาเที่ยวแล้วก็กึ่งๆมาทำงานด้วยนะคะ ก็เลยบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เราก็จะมารีวิวร้านอาหาร แล้วก็มา collab กับร้านอาหารวีแกนบนเกาะเต่าเกาะพะงัน แล้วก็เกาะสมุยนะคะ อ่า อันนี้ก็คือบรรยากาศระหว่างที่เรารอกับทีมอีกสองคนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่พักที่นี่น่ารักสวยสะอาดแล้วก็ <laughs> ตะมุตะมินะคะ แล้วนี่คือน้องแมวนะคะ นี่คือทางเดินลงทะเลนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำซึ่งสามารถที่จะมองเห็นไปตรงทะเลได้นะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมทะเลจริงๆนะคะ น้ำใสมากนะคะ แล้วก็ทะเลสวยนะคะ บรรยากาศผู้คนที่นี่น่ารัก แล้วก็ของ สิ่งต่างๆที่เราซื้อแบบใช้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้แพงอะไรเลย เราคิดว่าเกาะเต่ามันต้องแพงมากๆนะคะ แต่จริงๆราคาแบบว่าโอเคมากนะคะ เกาะเต่าเนี่ย popular ถึงเรื่อง snorkeling หรือว่า diving เกี่ยวกับการดำน้ำอะไรพวกนี้นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีหลายหาดมากๆนะคะ ที่มีโรงเรียนสอนดำน้ำเยอะมากนะคะ นี่คือบรรยากาศที่อยู่ที่โรงแรม อันนี้คือร้านนวดนะคะ สตาร์ก็เดินผ่านแล้วก็เออลองใช้บริการนิดนึงนะคะ นั่งนวดเท้าไปชมบรรยากาศคลื่นทะเลนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆนะคะ น้ำก็ใสแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบคริสตัลเคลียร์เลย ถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะ อยากแนะนำให้ลองมานะคะ จะนั่งเรือมาฝั่งจากสมุยหรือเกาะพะงันก็ได้นะคะ หรือว่าจะนั่งเรือฝั่งชุมพรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในวันนี้นะคะ ที่หลังจากที่เรา ทานอาหารเช้าแล้วก็ได้ออกมาเดินเล่นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ แล้วก็มาถ่ายงานนิดหน่อยนะคะ มาถ่ายงานเอาเอา product มานะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปโน่นนี่นั่นนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะคะ เหมาะมากๆ แล้วก็สามารถที่จะเดินเดินเลาะลัดเลาะไปตรงทะเลได้เลยนะคะ สตาร์แบบใส่รองเท้าผ้าใบมาแนะนำให้เป็นรองเท้าแตะนะคะ จะได้เดินง่ายๆ แล้วก็จะได้ไม่เปียกน้ำด้วยนั่นเองนะคะ บรรยากาศสวยแล้วก็น่าเล่นน้ำนะคะ คลื่นไม่แรง คือมันเป็น perfect hideaway มากนะคะสำหรับที่นี่นะคะ ถ้ามีโอกาสสตาร์ก็คิดว่าจะกลับไปอีกนะคะ เป็นอะไรที่สวยมากๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นแบบจริงๆ เหมือนที่สตาร์เห็นนะคะ มันจะสวยกว่านี้เลย บรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ perfect มากนะคะ นี่คือครั้งแรกของการมาเกาะเต่าเรารู้สึกประทับใจเลย แบบถ้าถามว่าให้ไปพะงันหรือสมุยคือคือมันสวยทุกที่ แต่ที่นี่มันมีเอกลักษณ์ของมันนั่นเองนะคะ ก็คือยังไม่ได้แบบว่าพัฒนาเยอะเกินไป ไม่ได้แบบ over develop สักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยังเป็นคน local ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีชาวต่างชาตินะคะที่มาทำงานนะคะ ก็จะมีแบบประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแต่ทุกคนน่ารักหมดนะคะ ไปที่นี่เรารู้สึกประทับใจโรงแรมที่เราไปพักก็ก็ดีมันมันอยู่บนเขานิดนึง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าลำบากอะไรนะคะ แล้วก็พนักงานต้อนรับน่ารักทุกคนนะคะ มีบริการแบบยกกระเป๋าให้อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ขากลับจะข้ามไปเกาะพะงันเขาก็จะมีรถจากโรงแรมมาส่งที่ท่าเรือนะคะ อันนี้ก็คือแบบดีมากๆนะคะ เป็นเป็นอะไรที่อยากจะแนะนำนะคะ ใครถ้าอยากมาเที่ยวเกาะเต่า ข้อดีของการที่พักบริเวณแถวๆ KOH TAO Heritage นะคะ ก็คือมันอยู่ระหว่างตรงกลาง ระหว่างหาดทรายรี แล้วก็แม่หาดพอดีนะคะ หาดแม่หาด อันนี้คือ Product ที่เราเอามาถ่ายนะคะ ที่ อ่า เป็น product ที่เราจะโปรโมทนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกึ่งๆทำงานด้วยนะคะ เป็นแบบเล็กกระจิ๋วหนึ่งนะคะ ก็โอเค ประมาณนี้เนาะ ทะเลสวยมากๆนะคะ นี่คือห้องพักที่เราพักกันที่นี่นะคะ ก็จะเป็นห้องเตียงคู่นะคะ ก็บรรยากาศดี ห้องน้ำก็โอเคนะคะ ไม่ได้มีอะไรแบบค่อนข้างที่จะเป็นแบบ budget hotel แต่ว่าติดทะเลนั่นเองนะคะ แล้ว location ดีนะคะ location ดีไม่ได้เป็นโรงแรมหรูห้าดาวอะไรเลย แต่ว่าราคาแบบเป็น budget hotel แล้วก็ โล location เลิศมากนะคะ ก็คืออยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะคะ ถ้ามาเที่ยวที่นี่ก็อยากจะแนะนำนะคะ เราพักที่นี่สองคืน แล้วเราก็จะนั่งเรือข้ามไปเกาะพะงันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือนักท่องเที่ยวช่วงนี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นเกาะนางยวนนะคะ เขาแวะที่เกาะนางยวนก่อน แล้วก็ไปเกาะพะงัน